สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไร่สุขสวัสดิ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจอกันช่วงสายๆวันพฤหัสนะคะ วันนี้จะพามาชม สระหอยของไร่สุขสวัสดิ์ของเรานะคะสระหอยของไร่สุขสวัสดิ์ของเรานะคะ สระนี้จะเป็น สระที่เราปล่อยหอยปังหอยนาแล้วก็ หอยโข่งกลางนะคะ มาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราปล่อยหอยไปแล้วนะคะเขาจะมีการ ออกลูกออกไข่หรือเปล่านะคะ มีการขยายพันธุ์หรือเปล่านะคะ ไปค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็น บ่อหอยที่เราปล่อยรวมๆกันนะคะ แต่จะมียกเว้นอยู่ก็คือหอยเชอรี่นะคะ เพราะว่า หอยเชอรี่รู้สึกว่าเขาจะ เอ่อผสมข้ามพันธุ์นะคะ ผสมข้ามพันธุ์แล้วก็ ทำให้หอยอย่างอื่นสูญพันธุ์นะคะ มาดูกันนะคะว่า หลังจากที่เราปล่อยหอยไปแล้วนะคะ มีการ ออกลูกหรือเปล่านะคะ ถ้า มีการออกลูกออกไข่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้เป็นบ่อที่เราไม่ได้ จำกัดระบบนิเวศนะคะ ก็คือจะมี ปูมาอยู่นะคะ มีกบมีเขียดอะไรบ้างนะคะ ปล่อยแบบ ธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็หอยเราก็ไม่ได้ให้อาหารนะคะ จะให้เขา กินแค่ นี่ค่ะ จอกแหนแล้วก็ ตะไคร่น้ำด้านล่างนะคะ มาดูนะคะว่าเขามีการออกลูก ออกไข่ออกตัวหรือเปล่านะคะ ตลิ่งก็จะชันๆหน่อยนะคะจะ นี่ค่ะศัตรูตัวร้ายของหอย <laughs> มาเลยนะคะ แต่ว่า ถามว่ามีการออกลูก ออกไข่หรือเปล่าก็มีนะคะ เพราะว่าของเราเลี้ยงแบบว่า ระบบนิเวศอุ้มชูกันนะคะ แบบว่า อะไรเหลือก็เอาอันนั้นนะคะ มาดูนะคะว่า มีหอยนา โอ้ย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  หอยนาหอยปังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นเปลือกขนุนที่เรา โยนลงมาให้เขานะคะ รู้สึกว่าเขาชอบหอยชอบนะคะ นี่ค่ะก็จะมีหอยมาเกาะอยู่ นี่อันนี้น่าจะเป็นหอยปัง โอ้ข้างล่างเยอะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะ กลับขึ้นมาให้ดู เอาไปไหนหมดแล้ว นี่ค่ะมีอยู่ สามหอยนะคะ หอยขม โอ้ยโอ้ย นี่ มีหอยขม หอยอันนี้หอยอะไร หอยขมหอยนาหอยปัง แล้วก็ อันนี้ก็หอยปังนะคะ เดินยากหน่อยนะคะ ช้าๆหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หอย หอยขมนะคะ หอยขม อันนี้เป็นหอยขมพื้นบ้านนะคะ ฝาแดงๆเนี่ย เป็นหอยขมพื้นบ้าน แต่ว่าอันนี้จะไม่เหนียวนะคะเนี่ย หอยขมพื้นบ้าน นี่ นี่หอยนา โอ๊ย เดี๋ยวเราหาหอยนาก่อนนะคะ หอยนาส่วนใหญ่เขาจะอยู่ ใต้ ใต้ดินมากกว่านะคะ นี่ก็ปัง นี่ก็ปัง หาหอยนา หาหอยนา นี่หอยขมบ้านนะคะ ฝาแดงๆ อ่า นี่ค่ะ หอยนานะคะ หอยนา จะรู้สึกว่าหอย หอยปัง หอยปังจะ เยอะกว่าหอยนานะคะ ดูนี่ หอยอะไร อ่ะ อันนี้ก็หอยนานะคะ หอยนาจะฝาขาวๆนะคะ หอยนา นี่หอยปัง นี่ค่ะ จากเปอร์เซ็นต์การปล่อยแล้วก็ เปอร์เซ็นต์การขยายพันธุ์นะคะ รู้สึกว่า หอยนา จะช้ากว่าหอยปังนะคะ หอยปังจะเร็วกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไข่หอยนะคะ ไข่หอยที่เขาขึ้นมาวางแล้วก็เราเก็บไว้เพาะในกะละมังนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่หอยปังนะคะ ไข่หอยปัง ซึ่งเราเก็บ มาไว้ ในที่ร่มๆนะคะ ที่ร่มๆให้เขา อยู่ตรงร่มๆเพื่อว่ามันจะได้ไม่แดดมากนะคะ แล้วก็ อยู่ใกล้ๆกันจะได้ดูแลรักษาง่ายนะคะ นี่หอยอะไร นี่ นี่ลูกหอยนานะคะเนี่ยลูกหอยนา ตามขอบตามอะไร ก็มีให้เห็นอยู่ หอยปัง รู้สึกว่าหอยปังจะ เวอร์กว่าหอยนานะคะ นี่หอยโข่งกลางนะคะ เดี๋ยวไปดู ที่เราฟักไข่หอยไว้ในกระมังนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ ค่ะทุกคนมาดูไข่หอยปังที่เราเพาะไว้นะคะ พอดีเมื่อคืนนี้ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็คือว่า ลืมเอา กระมังฟักไข่หอยนะคะ เข้าร่มแล้วฝนตกนะคะ ตอนเช้ามาทั้งไข่ทั้งตัวหอยก็ ลอยน้ำเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ต้อง มาตัก ตัวหอยตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ ออกนะคะ เพราะว่าน้ำข้างในนะคะพอเจอเปลือกหอยก็เริ่มเน่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า หลังจากที่เราตักแล้วนะคะ เรา นำไปปล่อยในบ่ออ่างซีเมนต์นะคะ จะเป็นยังไง จริงๆ หอย ตัวเท่านี้นะคะ นี่เขาอายุน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ จริงๆเขาต้องอายุประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ถึงจะนำไปปล่อยได้ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ตัวอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เราจะพาไปปล่อยใน อ่างเลี้ยงหอยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือที่ตักออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากนะคะ ไปค่ะ ตามไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากได้ไข่แล้วเราก็จะเอามาปล่อย ในอ่างปูนนะคะ อันนี้ สามารถปล่อยได้นะคะ เพราะว่าเขา ไม่มีศัตรูนะคะ ไม่มีศัตรู ไม่มีพวก เอ่อกบ เขียดหรือว่า เอ่อ ศัตรูของเขาที่จะ กินตัวเล็กของเขานะคะ อันนี้ก็สามารถปล่อยได้ อันนี้เก็บออกก่อนเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแล้วเขาลอยน้ำ นะคะเราก็จะปล่อย แต่ก่อนจะปล่อยเราจะทำเป็น อ่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาจอกลงนะคะ ให้เขาสามารถ เกาะ เกาะที่เนี่ยค่ะ ที่รากของสาหร่ายได้ นี่ค่ะ เขาก็จะเกาะ วางไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆไต่ไปเอง นี่ก็จะมี แม่พันธุ์บางทีเขาก็จะเกาะตามนี้แหละ เอาไว้ไกลให้เขาเกาะนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หอยปังของไร่สุขสวัสดิ์นะคะ เดี๋ยวรอติดตามอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่า เขาโตขนาดไหนแล้วนะคะ ถ้า สนใจหอยปังนะคะ หอยปัง หอยนา หอยโข่ง กุ้งฝอยนะคะ ก็ มาได้นะคะ ที่ไร่สุขสวัสดิ์ของเรานะคะ ที่บ้านห้วยเดื่อ ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ หรือว่าสนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมในที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะคะ สวัสดีค่ะ